สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็หมามีหมาขี้เรื้อนนะครับ ไม่มีขนนะครับ หมาหนังกลับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ดูจากหนังหัวก็รู้นะครับ หมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับนะกำลังหิวโซนะครับ ตอนนี้กำลังจะโดนคดีความนะครับนะ อ่าพี่เรไรสวัสดีครับนะกำลังจะโดนคดีความ ตอนนี้ก็อะไรกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับครับเนาะมันก็เฮี้ยนก็หือรือนะครับหมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับ หิวโซนะครับนะ รถไปโดนอะไรชนมานะครับ เอาอีกแล้วกูว่าแล้ว โดนยิงอีกแล้วนี่นี่นี่ เป็นยังไงนี่ เป็นยังไงนี่ โดนยิง สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็หมาขี้เรื้อนนะครับ ตอนนี้ออกมาอะไรครับ ออกมาดิ้นนะครับกระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนะผมจะไปนครนายกนะครับนะผมจะไปหาคนนั้นคนนี้นะครับโอ้ยส้นตีนนะ เอออย่าขี้คุย อย่าขี้คุย นายบอกว่าไม่เกินสิบห้าวันน่ะนะฮะ เป็นยังไงล่ะ รอไปพูดที่ศาลก็แล้วกันนะเขาว่ากันด้วยหลักฐานนี่กาคุดนี่เห็นไหมนี่นี่ กาคุดนี่ นะ โอ้ยังมีหน้ามาแถอีกโอ้ยตายแล้วโอ้จำเลยที่หนึ่งนำสืบพยานอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายนั้น จำเลยที่หนึ่งมีเพียงแต่สำเนาแบบการแจ้งครอบครองที่ดินเอกสารหมายรอสี่นี่ซึ่งเป็นสำเนาเอกสารที่จำเลยที่หนึ่ง อ้างส่งเป็นพยานในคดีอื่น โดยไม่ได้นำสำเนาการซื้อขายและต้นฉบับแบบการแจ้งครอบครองที่ดินมาแสดงต่อศาลมึงไม่ได้ไปแสดงต่อศาลเลย อ่าแม้จำเลยที่หนึ่งจะมีสำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ศาล ลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้องก็ไม่อาจรับฟังแทนต้นฉบับได้โอบักฮามึงนะ เออเพราะไม่ใช่สำเนาเอกสาร ซึ่งผู้มีอำนาจหน้าที่รับรองว่าถูกต้องแล้ว บักฮามึงมึงไม่ได้ไปให้กรมที่ดิน เออ มึงไม่ได้ไปกรมที่ดินนะ มึงไม่ได้ขอศาลออกหมายเรียก เราว่ากันด้วยหลักฐานนะครับนะแต่มึงน้ำลายมึงเอาหลักฐานมาโชว์สิ ระหว่างผมกับมันจะเชื่อใครครับ กูว่าด้วยหลักฐานนะนี่นี่กาคุดนะนี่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  เออคำอะไรคำคำพิพากษา คำพิพากษามันระบุชัดเจน มึงจะแก้ตัวยังไงนะ มึงบอกว่าไม่รอดคุกก็บุญหัวแล้วโอ้บักควาย เออ โอ้ได้ฟังคำพูดมันสะอิดสะเอียนกับคำพูดมึงนะ มึงหน้าหนาหน้าไม่อายเนาะโอ้บักหมาขี้เรื้อนเอ้ยเสือกไม่มีไม่มีขนดีนี่หมานังกลับด้วยนี่หิวโซครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าหิวโซครับ มึงจะมาหลอกล่อให้กูเอามาเปิดนี่นะฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะมึงรอไปดูที่ศาลก็แล้วกันนะ มึงรอไปดูที่ศาลก็แล้วกันมึงจะมาหลอกล่อให้กูเปิดให้มึงดูอยู่ในโลกโซเชียลนี่นะเอาฝันไปเถอะ นะ อ่าตอนนี้ใช้แผนการครับกูไม่หลงกลมึงหรอกกูไม่หลงกลมึง เวลากูนัดให้มึงมาดูทำไมมึงไม่มากระจอกว่า อ่ามุดอยู่ในหีอีดากดำนั่นแหละนะ มุดอยู่ในกระโปรงมันนั่นแหละกระจอกให้อีนี่มาพูดแทน อ่า ออกมาโชว์สิว่ามันไม่ใช่ตัวจริงนะนะเอาหลักฐานมาดูสิ กล้าไหมล่ะ ทำคดีหาอะไรครับมีแต่แพ้กับแพ้โอบักควาย นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ หมาขี้เลื้อนครับไม่มีขนครับออกมากระเฮี้ยนกระหือรือแล้วนะครับตัวนี้นะครับนะ อ่ากระเฮี้ยนกระหือรือแล้วนะครับกุยเสียพะโวพะโวแล้วนะครับตัวนี้นะครับนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะ มึงทำมากี่ปีแล้วตอนแต่พ่อมึงเป็นหนุ่มยังไม่ทำฮะตอนนี้พ่อมึงจะตายแล้วอ่ะพ่อมาเล่นอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นนะ ขนาดหัวหน้าพยัคฆ์ภัยยังพูดเลยห้าสิบปีก็ไม่ได้เพราะอะไรครับทำไมถึงไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่มันน้อย
แต่
เจ้าหน้าที่น้อย
แต่อย่างน้อยเราก็มีอ่าหลักฐานในการแจ้งการถือครอง
เออ ครับแต่อย่างน้อยเราก็มีหลักฐานครับเราจะไปกลัวอะไรเราจะไปกลัวอะไรพูดความจริงหน่อยสิตอนนี้โกหกโกหกหมาโกหกควาย
แสดงว่าไอ้ไอ้ที่มึงออกมาพูดพูดเนี่ยมึงไม่มีศักยภาพในการนำเอกสาร
อ่า จะ ไม่มีศักยภาพเลยในในการนำเอกสารออกมาโชว์เลยกูยังมีคำพิพากษาของศาลเลยนะนี่ กูมีหลักฐานนี่กูพูดด้วยหลักฐานคำพิพากษาของศาลเข้าใจไหมใครจะเชื่อใครครับระหว่างมันกับผม
มึงบอกว่ามึงไปไปเจออะไรดีๆมา
อ่า มึงไปเจออะไรดีๆมึงออกมาโชว์สิ
ถ้าสมมุติว่าส่งตัวนั้นขึ้นไปอ่ะ
นะ อืม
อ่าอะไรนะลูกความจะไม่รอดอย่างงู้นอย่างนี้
มันไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
มันไม่เกี่ยวเลย ทำไมไม่เอาขึ้นไปล่ะจะมาพูดฝอยทำไมอยู่ตรงนี้ นะ ทำไมไม่เอาขึ้นไปครับนี่แหละครับคือการแก้ตัวครับ ทำไมมึงเอาไม่เอาขึ้นไปล่ะ ฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง หืม มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง คิดว่าใส่สูทผูกไทแล้วคนจะเชื่อเป็นนักกฎหมายเฮงซวยแบบมึงนี่นะ รอเข้าคุก อ่ารอเข้าคุกอย่างเดียวมึงนั่นน่ะ มึงรู้ไหมถ้าเป็นนักกฎหมาย นำข้อความมันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมหมิ่นประมาทคน นะครับ หลักฐานมันชัดเจนครับ กูเอามึงโจมตีแน่นอน มึงอย่ามากราบตีนกูนะกูตีนยันหนังหน้ามึงนะบ้องหูด้วยนะ เตรียมตัวติดคุกเลยเดี๋ยวเมียมึงเอาผัวใหม่รอทีนี้เดี๋ยวเมียมึงจะซี่ท่าซี่คอยมึงทีนี้ อ่าเดี๋ยวเมียมึงจะซี่ท่าซี่คอยมึงมึงทำกับเมียมึงยังไงทีนี้ มึงเซิงไปทั่วเลยมึง ตอนนี้ก็ซักผ้าเองครับตอนนี้ เมียไม่อยู่ด้วยแล้วครับ เมียไม่อยู่ด้วยคิดหนักแล้วครับทีนี้เงินก็ไม่มีทีนี้ อ่าเดี๋ยวเมียมึงจะซี่ท่าซี่คอยมึงรอดูนะ รอไปพูดที่ศาลก็แล้วกันมึง รอไปแถลงต่อศาลก็แล้วกันนะ อ่านี่แหละครับ
เดี๋ยวได้เจอกันแน่
เดี๋ยวได้เจอกันแน่แหละมึงกับกูมึงเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะ <laughs> มึงเตรียมตัวให้พร้อมนะ อืมหาเงินไว้เลยนะ เออมึงหาเงินไว้เลยนะกูบอกไปเลยนะ
เออ
เออรอดูรอดูนะ
ฮะ
<laughs> อืมนะ
เออ ไปอยู่
ได้มึงได้ขึ้นศาลแน่นอนรอไปดูที่ศาลก็แล้วกันนะ รอไปดูที่ศาลก็แล้วกัน นะ อ่า มึงก็อยู่แค่บ้านเช่านั่นแหละรถมีปัญญาซ่อมไหมนั่นน่ะ ฝั่งขวานั่นน่ะเฮ้ไปชนใครมา ไปชนใครมาตอนนี้ก็หาเงินไปจ่ายค่าซ่อมรถให้เขา เออหาเงินไปจ่ายค่าซ่อมรถให้เขาครับตอนนี้ ไปฝ่าไฟแดงทีนี้ อ่าไปชนรถเขาทีนี้มึงมึงไปจ่ายค่ารถเขามึงหาเงินใช่ไหม นั่นละบาปกรรมเวรไงครับ อ่าฝั่งขวานั่นน่ะเป็นยังไงเป็นยังไงมึงฮะ บาปกรรมเวรมึงเป็นยังไงล่ะทีนี้ เออนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังไงล่ะชอบดูถูกดูแคลนคน อ่ารอเข้าคุกมึงทีนี้
คุย
นะ